มา มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งอึ่งครับ อึ่งเผาไข่ อึ่งเผาล้วนๆ ตัวใหญ่ๆ นี่ เห็นบ่ ไข่มันนี่ นี่ละนะ ขออภัยท่านใดที่ไม่ชอบอึ่ง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างนี้เนาะ นะ ผู้มักเพิ่นก็มักแหละเนาะ อันนี้ก็ซื้อเพิ่นมา เมนูหยังนั่นก็สิบ่หม่อมต้มอิหยังดอกเนาะ หมู่น้อยๆ หมู่นี้ก็สิไปปล่อยดอกนี่ หมู่นี้ นี่ 2 โลกว่าครับ ทีมงานสั่งซื้อมานะ เป็นของฝากนะ ฝาก FC ทางระยองนะครับผม นี่แหละ ก็สิได้ประมาณนี้ คลิปนี้มาสั้นๆ <laughs> ทักทายกันจักหน่อยนะ ก่อนเข้าสงกรานต์นี่ก็เอาอึ่งมาให้รับชม ฝนตก อึ่งออกโลด โอ้ แมงเม่ามีบ่นอนี่ พู้นน่ะพี่น้อง อึ่งจากบ้านกวดนะครับนี่ จะส่งไประยอง <laughs> ทางบ้านหมู่เจ้าขายโลจักบาทเนาะ ทางนี้ก็ขายแตกต่างราคากันคือกันนะ ผมรับมาก็ 150 ก็มี อันนี้ 200 ครับผม ก็มีหลายๆ ขนาด ไข่ล้วนก็สิเป็น 300 อันนี้ค้ามา 200 150 เอ้ย อึ่งยางก็อีกชุดหนึ่งผมเอาไปเมี้ยนไว้ต่างหากแล้วนะ อึ่งยางเฮาบ่เอา เฮาบ่เอาขายต่อ <laughs> ลองอยู่นับเบิ่งก่อนไข่จักตัวบัดนี้ สามแล้ว อันบ่แม่น สี่ โอ้ กินเบิดจัก 10 ตัวก็ซื้อแล้วนี่ ห้า โอ้ หลายตัวอยู่ดอก คุ้มอยู่ดอกราคานี่ <laughs> นะ โอเคครับ เป็นเมนูหยังนั้น นำเสนอเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ เมนูแปลกๆ แหน่ นอกจากต้ม จากย่าง จากปิ้งนะ นึ่ง หรือเฮ็ดอิหยังอะ ลองแนะนำมาครับผมนะ แล้วผมสิลองเฮ็ดเบิ่ง คลิปนี้ก็สั้นๆ นะ 3 นาทีกว่าๆ ก็พอแล้วนะ ชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คันบ่ถืกใจจั่งใดก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวว่ากันนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ